ถ้าพูดถึงเครื่องบินสอดแนมที่เร็วที่สุดของสหรัฐอเมริกา เพื่อนๆหลายคนต่างก็รู้กันดีว่าคือ SR-71 Blackbird แต่ทว่าในปัจจุบันสหรัฐก็ได้ปลดประจำการ ซึ่งทำให้สหรัฐจำเป็นต้องพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ เพื่อเข้ามาแทนที่บทบาทที่หายไป แต่ทว่าในปัจจุบันสหรัฐใช้งานดาวเทียมในการสอดแนม ในขณะเดียวกันนะครับ มีความปลอดภัยที่สูงกว่าเครื่องบินสอดแนม แต่การใช้งานดาวเทียมมีข้อจำกัดเช่นกัน ตัวอย่างเช่นจำเป็นต้องสอดแนมพื้นที่ของข้าศึกแบบเร่งด่วนและแบบเรียลไทม์ หากใช้งานดาวเทียม ข้อจำกัดอย่างแรกต้องรอให้โคจรมาถึงพื้นที่ ซึ่งทำให้เครื่องบินสอดแนมก็ยังมีบทบาทที่สำคัญต่อกองทัพสหรัฐ และสิ่งที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือ ความเป็นไปได้ของโครงการ Lockheed Martin SR-72 ซึ่งมีฉายาว่าลูกชายของ Blackbird เครื่องบินรุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้จักกันดี เพราะว่าไปโผล่ในหนัง Top Gun ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราได้ ด้วยการส่งของขวัญเป็น Super Thanks หรือสมัครสมาชิกรายเดือน เริ่มต้นที่ 30 บาท เป้าหมายของโครงการนี้คือการพัฒนาเครื่องบินความเร็วเหนือเสียง ระดับ Hypersonic ซึ่งสามารถทำได้มากกว่า Mach 5 ขึ้นไป แต่ทว่าเป้าหมายของโครงการนี้นะครับ SR-72 จะต้องสามารถบินที่ความเร็ว 6 เท่าของความเร็วเสียงได้ประมาณ 6,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือที่ความเร็วมัค 6 ซึ่งมีความเร็วกว่า SR-71 Blackbird ประมาณ 2 เท่า จุดเริ่มต้นของโครงการนี้นะครับ บริษัท Lockheed Martin ได้เสนอแนวคิดลูกของ SR-71 Blackbird ในขณะเดียวกันมีรายงานในช่วงปี 2018 ต้นแบบของ SR-72 คาดการณ์ว่าปี 2025 คือช่วงทดสอบบินนะครับ และอาจจะเข้าประจำการประมาณปี 2030 บริษัท Lockheed Martin ได้กล่าวว่าสิ่งสำคัญในโครงการนี้สำหรับพัฒนา SR-72 ปัญหาที่ต้องรับมือคือการทำงานของเครื่องยนต์เจ็ตที่มีความเข้ากันได้ ซึ่งสามารถบินที่ความเร็วต่ำกว่าเสียง และบินที่ความเร็วเสียงไปจนถึงความเร็วเหนือเสียง ในขณะเดียวกันนะครับ หลังจากที่บินด้วยความเร็วมากกว่ามัค 5 ขึ้นไป สิ่งที่ SR-72 จะต้องรับมือให้ได้คือความร้อนจากอากาศพลศาสตร์ซึ่งสามารถก่อให้เกิดอุณหภูมิสูงกว่า 1,000 องศาได้ และเพียงพอที่จะหลอมละลายโครงสร้างของเครื่องบินโลหะทั่วไป ซึ่งทำให้วิศวกรต้องใช้งานวัสดุที่มีคุณสมบัติพิเศษ ทั้งการใช้งานโลหะผสม เกรดเดียวกันที่นำไปสร้างขีปนาวุธ ICBM และในกระสวยอวกาศ บริษัท Lockheed Martin ได้ประกาศว่าได้มีแผนสำหรับการสร้าง SR-72 ที่มีขนาดย่อส่วน ความยาวประมาณ 18 เมตร ซึ่งมีขนาดเทียบเท่า F-22 Raptor สร้างขึ้นมาสำหรับทดสอบความเร็วให้ได้ถึง 6 มัค แต่ทว่าขนาดของสายการผลิตจริง บริษัท Lockheed กล่าวว่ามีความคล้าย SR-71 Blackbird ซึ่งมีความยาวมากกว่า 30 เมตร และมีพิสัยการบินเท่ากัน แม้ว่าอยู่ในตระกูลเดียวกันที่มีบทบาทลาดตระเวนและสอดแนม แต่คุณสมบัติเด่น SR-72 สามารถเปลี่ยนบทบาทให้เป็นแพลตฟอร์มโจมตีได้ เพราะในขณะเดียวกันนะครับ ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงก็ถูกพัฒนาขึ้นสำหรับใช้งานร่วมกับ SR-72 ด้วยเช่นกัน ความเป็นไปได้ของโครงการนี้นะครับ ถ้าพูดถึงสถานะปัจจุบันในช่วงปี 2013 บริษัท Lockheed Martin ได้เปิดเผยแผนการพัฒนาเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของโครงการ ในขณะเดียวกัน Lockheed ได้กล่าวว่าการทดสอบบินจะเริ่มขึ้นภายในปี 2025 ข้อมูลล่าสุดในปัจจุบันถือว่าเป็นความลับ จุดเด่นของ SR-72 ที่มีความเหนือกว่าเครื่องบินรุ่นอื่น และดาวเทียม ซึ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ตอบโจทย์สงครามในอนาคต และระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีความซับซ้อนของเทคโนโลยีมากขึ้น คุณสมบัติเด่นของ SR-72 คือความสามารถในการสอดแนมที่เร็วกว่ารุ่นเดิมมากถึง 2 เท่า ทั้งการโจมตีด้วยขีปนาวุธ Hypersonic ซึ่งมีความแตกต่างกับ SR-71 Blackbird และเทคโนโลยีเครื่องยนต์เจ็ตคู่ที่ให้แรงขับต่างกัน SR-72 สามารถทำความเร็วได้มากกว่า 5 มัคขึ้นไป หรือความเร็ว Hypersonic ด้วยความเร็วขนาดนี้ทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศไม่สามารถตอบสนองได้ทันเวลา ซึ่งส่งผลต่อเครื่องบินสกัดกั้นของข้าศึกด้วยเช่นกัน การบินที่ความเร็วมัค 5 ทำให้การตรวจจับและโจมตีเป็นไปได้ยากมากขึ้น ทำให้ SR-72 สามารถทำภารกิจในพื้นที่เสี่ยงได้ การเข้าถึงพื้นที่ข้าศึก ถ้าหากบินจากสหรัฐไปตะวันออกกลาง สามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันนะครับ มีความยืดหยุ่น เพราะสามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางและพื้นที่ของเป้าหมายขณะที่บินอยู่ได้ ส่งผลให้ข้าศึกคาดการณ์เส้นทางการบินได้ยากมากขึ้นนะครับ หนึ่งในสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญ คือการใช้งานเครื่องยนต์เจ็ตที่มีคุณสมบัติพิเศษ พัฒนาขึ้นมาเพื่อติดตั้งให้กับ SR-72 โดยเฉพาะ ซึ่งใช้งานระบบเครื่องยนต์ TBCC คือระบบที่มีความล้ำสมัยอย่างมาก ซึ่งเป็นการผสานคุณสมบัติของเครื่องยนต์ไอพ่นเทอร์ไบน์และเครื่องยนต์ Scramjet ที่สามารถทำงานร่วมกันได้ เพื่อให้มีความสามารถบินที่ความเร็วต่ำไปจนถึง Hypersonic ที่มัค 5 ขึ้นไป TBCC มีหน้าที่สลับช่วงความเร็วที่แตกต่างกันระหว่าง 2 เครื่องยนต์นะครับ หน้าที่ของไอพ่นเทอร์ไบน์ทำงานได้ดีในช่วงความเร็วต่ำหรือซับโซนิกและซูเปอร์โซนิกที่ต่ำกว่ามัค 3 ส่วนประกอบของไอพ่นเทอร์ไบน์เช่นเดียวกับเครื่องยนต์เจ็ตทั่วไป ได้แก่คอมเพรสเซอร์ใช้ในการอัดอากาศให้มีความดันสูงก่อนเข้าสู่ห้องเผาไหม้ เมื่อเข้าสู่ห้องเผาไหม้ผสมอากาศเข้ากับเชื้อเพลิง และจุดไฟเพื่อสร้างพลังงาน ส่วนหน้าที่ของเทอร์ไบน์เปลี่ยนพลังงานจากการเผาไหม้ให้กลายเป็นพลังงานกล เพื่อหมุนคอมเพรสเซอร์ ข้อดีของไอพ่นเทอร์ไบน์มีความน่าเชื่อถือสูงในความเร็วต่ำ ซึ่งเหมาะกับใช้ในการขึ้นบิน และเร่งความเร็วช่วงต้น ส่วนหน้าที่ของ Scramjet ทำงานได้ดีในช่วงความเร็วสูง ซึ่งมากกว่ามัค 3 ขึ้นไป จนถึงมัค 6 หรือสูงกว่านั้นนะครับ โดยที่ Scramjet ใช้การเผาไหม้แบบซูเปอร์โซนิกเพราะอากาศที่ไหลผ่านห้องเผาไหม้มีความเร็วที่มากกว่าความเร็วเสียง โครงสร้างของ Scramjet ได้แก่ ช่องรับอากาศใช้ในการอัดอากาศที่เข้ามาด้วยความเร็วสูงทำให้มีแรงดันเพิ่มขึ้น หน้าที่ของห้องเผาไหม้ในขณะที่เผาไหม้เชื้อเพลิง จะไม่ลดความเร็วของอากาศให้ต่ำกว่าความเร็วเสียง ข้อดีของ Scramjet สามารถทำงานได้ดีที่ความเร็วสูงมาก ขณะเดียวกันนะครับ ในบางแง่มุม เครื่องยนต์เทอร์ไบน์มีความซับซ้อนของชิ้นส่วนที่มากกว่า Scramjet แต่ทว่า Scramjet จะทำงานได้ดีต่อเมื่อมีความเร็วที่มากกว่ามัค 3 ขึ้นไป การทำงานของ TBCC ในแต่ละช่วงความเร็ว ได้แก่ระยะเริ่มต้น ตั้งแต่ Take Off และความเร็วซับโซนิกคือหน้าที่ของเครื่องยนต์เทอร์ไบน์ส่วนระยะที่ 2 ใช้ความเร็วซูเปอร์โซนิกที่ไม่เกินมัค 3 และยังคงเป็นหน้าที่ของเทอร์ไบน์แต่ทว่าการทำงานของ TBCC เริ่มเตรียมส่งต่อหน้าที่ไปยัง Scramjet คือระยะของ Hypersonic ตั้งแต่ความเร็วมัค 3 ขึ้นไป Scramjet เริ่มทำงานแบบ 100%ในขณะที่เครื่องยนต์เทอร์ไบน์ถูกปิดการใช้งานหรือปิดแค่บางส่วนเท่านั้น แต่ความท้าทายทางวิศวกรรม คือการจัดการความร้อน เพราะในช่วงความเร็ว Hypersonic สิ่งที่เกิดขึ้นคือความร้อนอย่างมหาศาล เครื่องยนต์ต้องมีระบบระบายความร้อนที่มีความซับซ้อนมาก และความท้าทายในด้านการบีบอัดอากาศ และการไหลของอากาศ ความท้าทายที่สำคัญ คือระบบ TBCC ที่ต้องสามารถเปลี่ยนการทำงานระหว่างเทอร์ไบน์เปลี่ยนช่วงไปเป็น Scramjet ได้อย่างราบรื่น ระบบ TBCC ที่พัฒนาขึ้นสำหรับ SR-72 คือพื้นฐานสำคัญของเทคโนโลยี Hypersonic ขณะที่ใช้ความเร็วสูงกว่ามัค 5 ขึ้นไป พื้นผิวและโครงสร้างเผชิญกับความร้อนที่สูงมากด้วยเช่นกัน ซึ่งทำให้การออกแบบจำเป็นต้องใช้งานวัสดุและเทคโนโลยีขั้นสูง โดยที่คาดว่าอุณหภูมิอาจอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 องศา ซึ่งเกิดจากแรงเสียดทานของอากาศพลศาสตร์ วัสดุที่นำมาสร้าง SR-72 ได้แก่ วัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์ เพราะมีคุณสมบัติพิเศษ สามารถทนทานต่อความร้อนได้ดี ในขณะเดียวกันนะครับ มีความแข็งแรงและน้ำหนักเบา วัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์ คาดว่าถูกนำมาสร้างจุดที่ต้องเผชิญแรงเสียดทานมากที่สุด เพราะสัมผัสกับความร้อนสูงที่สุด เช่น ขอบหน้าของจมูก และขอบหน้าของปีก ซึ่งใช้การออกแบบเดียวกันกับกระสวยอวกาศที่นำไปสร้างแผ่นกันความร้อน ทั้งการใช้งานไทเทเนียม และไทเทเนียมอลลอย คุณสมบัติของวัสดุมีอัตราส่วนความแข็งแรงต่อน้ำหนักที่สูงมาก ขณะเดียวกันทนทานต่ออุณหภูมิได้ประมาณ 600 องศา โดยที่ไม่สูญเสียคุณสมบัติ วัสดุไทเทเนียมเหมาะสำหรับโครงสร้างที่ต้องการความแข็งแรงและทนความร้อนได้ปานกลาง ซึ่งเหมาะกับโครงสร้างเครื่องบินและตัวถังบางส่วน ซูเปอร์อลลอยมีคุณสมบัติรับมือกับแรงเสียดทานของอากาศได้ดี ซึ่งทนต่อการกัดกร่อนและความร้อน ซูเปอร์อลลอยใช้ในส่วนของเครื่องยนต์หรือโครงสร้างที่ต้องการความทนทานต่อความร้อนที่สูงขึ้น และแรงดัน เช่น ปลายท่อไอเสีย การใช้งานวัสดุผสมเซรามิกเมติก ซึ่งมีคุณสมบัติทนต่ออุณหภูมิสูงได้มากกว่า 1,600 องศา ขณะที่น้ำหนักเบากว่าโลหะ และต้านทานต่อการสึกหรอได้ วัสดุผสมเซรามิกสามารถนำไปสร้างผิวด้านนอก บริเวณปีกและลำตัวได้ วัสดุเคลือบกันความร้อน ที่มีคุณสมบัติเป็นชั้นป้องกันความร้อน ที่ออกแบบให้สามารถสะท้อนความร้อนได้ หรือออกแบบเพื่อดูดซับความร้อน วัสดุเคลือบถูกใช้ในพื้นผิวภายนอก โดยเฉพาะบริเวณที่ได้รับแรงเสียดทานมากที่สุด ได้แก่ขอบปีก และขอบจมูกด้านหน้า การออกแบบเพื่อกระจายความร้อน ใช้การออกแบบที่ทำให้ความร้อนกระจายไปทั่วลำตัว ทั้งการใช้วัสดุที่มีค่าการนำความร้อนต่ำในบางส่วนเพื่อป้องกันการสะสมของความร้อนที่มากเกินไป รูปทรงแอโรไดนามิก SR-72 ได้รับการออกแบบมา ปีกและจมูกมีรูปทรงที่เพรียวบาง ซึ่งช่วยลดแรงเสียดทานและการสะสมของความร้อน ส่วนระบบระบายความร้อน เชื้อเพลิงสามารถดูดซับความร้อนจากโครงสร้างก่อนส่งไปยังเครื่องยนต์ได้ แต่ความท้าทายในการออกแบบคือการเชื่อมต่อวัสดุที่ต่างกัน เพราะการผสานวัสดุที่มีคุณสมบัติต่อความร้อนที่ต่างกัน อย่างเช่น โลหะและเซรามิก การผสานต้องใช้เทคนิคพิเศษ เพื่อป้องกันการแตก ในขณะเดียวกัน วัสดุต้องสามารถคงรูปทรงให้เหมือนเดิม ช่วงที่เจอกับแรงดันอากาศสูง ในความเร็ว Hypersonic การใช้งานวัสดุที่ทนทานต่อความร้อน น้ำหนักต้องไม่มากเกินไป เพื่อให้ SR-72 สามารถทำความเร็วได้เต็มประสิทธิภาพ SR-72 มีความได้เปรียบในด้านความเร็ว ความยืดหยุ่น และเทคโนโลยีขั้นสูง ซึ่งทำให้เหมาะกับการสอดแนม และการโจมตีในพื้นที่ที่มีระบบป้องกันขั้นสูง เมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นอื่น และดาวเทียม SR-72 ไม่เพียงแต่การตอบสนองที่เร็วกว่า แต่มีความสามารถที่ปรับตัวให้เข้ากับภารกิจ และปฏิบัติการทั้งความแม่นยำในการสอดแนม หรือการโจมตีด้วยขีปนาวุธ Hypersonic ที่แม้แต่เรดาร์และขีปนาวุธอาจช้าเกินไปสำหรับ SR-72 เพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงเกี่ยวกับเครื่องบินระดับ Hypersonic ที่อาจจะเข้ามาทำลายประวัติศาสตร์ของกองทัพสหรัฐ ในด้านความเร็ว เพื่อนๆคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าข้อมูลส่วนไหนที่เราให้ผิด เพื่อนๆเพิ่มเติมได้นะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ